จัดรถตู้เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่อยากจะหารถตู้ไปวิ่งงานสภาพสวยๆกับ Toyota Commuter เครื่อง 3.0 GL คันนี้ปี 2019 สภาพสวย พร้อมวิ่งงาน รับส่งนักเรียนดีลกับโรงแรม หรือจะวิ่งอิสระวิ่งทัวร์ต่างๆ ได้หมดเลย หรือจะใช้ในรูปแบบครอบครัว วันนี้ได้ตัวน้องสีขาวสภาพสวยๆเกียร์ธรรมดามาให้อีกหนึ่งคัน ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันเลยจ้า สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถตู้เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้ Toyota Commuter เครื่อง 3.0 คันนี้ได้สีขาวสวยๆเลย เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวน้องนะคะ ภายในกันก่อนเลยนะคะว่าจะสวยถูกอกถูกใจคุณลูกค้าแค่ไหน วันนี้จัดโปรโมชั่นมาให้ราคาสุดพิเศษกับเดือนเขาดาวเซล 2024 จองเริ่มต้นเพียง 3,000 บาทนะคะ ขับฟรียาว 90 วัน ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโล และมาพร้อมกับบัตร SRT Family Card มาให้ด้วย ตลอดอายุการใช้งานสนใจเดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวน้องในคลิปนี้ทั้งภายนอกภายในกันเลยจ้า และนี่คือเจ้ารถตู้ Toyota Commuter เครื่อง 3.0 ปี 2019 สภาพสวยๆ ตัวน้องเป็นสีขาวเดิมโรงงาน ใครที่กำลังมองหารถไปวิ่งงานนะคะ หน้า high season หรือหน้า low มาจัดได้เลยลูกค้าจ๋าจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ที่สำคัญออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก วันนี้แป๊บจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมาให้สำหรับใครที่กำลังตามหา เบาะเดิมโรงงานจะไปวิ่งรับส่งนักเรียนก็บอกได้เลยว่าสะดวกสบาย ภายในกว้างเดี๋ยวตามมาชมบอดี้ตัวน้องทั้งภายนอกและภายในตัวนี้ได้กระจังหน้าในส่วนของตัวโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆ มาพร้อมโลโก้ของ Toyota ตรงกลางของตัวรถ ตัวน้องนะคะ เป็นกระจังหน้าสวยๆนะคะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าแฮโลเจนนะคะ ตัวกรอบไฟฝั่งซ้ายฝั่งขวาสวยเดิมนะคะ ไม่มีกรอบแตกรอยร้าวต่างๆนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมด้วยนะคะ ตัวรถบอกได้เลยว่าสวยๆเดิมๆ ตัวน้องนะสภาพด้านข้างด้านหน้า ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อ และไม่มีกรอไมล์เป็นสีขาวสวยเดิมๆกันเลยจ้ะลูกค้าจ๋ารุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของตัวกระจกมองข้างสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถซึ่งเป็นสีขาวสภาพตัวน้องสวยเดิมนะคะ นี่เรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ตัวน้องเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวยางกันต่อเลย ตัวนี้ได้ยางในส่วนของยางแม็กซีฟนะคะ ยางปีใหม่สภาพสวยๆ ตัวนี้ได้ดอกยาง 205/70 R15 นะคะ เป็นขอบยาง 15 ยางแม็กซีฟดอกยางหนาปี 2024 นะคะสำหรับตัวยางเราเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น พร้อมใช้งานลูกค้าสามารถใช้วิ่งงานกันแบบยาวไปเลยหลายปีเลยลูกค้าจ๋า เบ้ามือจับจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้กระจกนะคะจากศูนย์โตโยต้านะคะ ฝั่งบานผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ตัวน้องสภาพสวยงามมาก เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดด้านข้างกันต่อเลย ตัวน็อตนะคะ สภาพสวยเดิมลูกค้าจ๋า นี่มาดูรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ เม็ดอาร์คกลมสวยเหมือนเดิมนะลูกค้าเนาะตัวนี้ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายนะคะ ทุกจุดเลยลูกค้าจ๋า นี่ตัวน้องมีในส่วนของตัวรายละเอียดคราบนิดหน่อยนะคะตัวน้องเข้ามา เดี๋ยวทำความสะอาดเช็คให้ หัวน็อตนะคะ ฝั่งด้าน ซ้ายนะคะ ของผู้โดยสารด้านหน้าก็สวยเดิมลูกค้าจ๋า นี่กรอบไฟด้านกรอบด้านข้างนะคะ แผงประตูก็สวยเดิมมากตัวนี้ มีในส่วนของตัวม่านบังแดดมาให้พร้อมด้วยลูกค้าจ๋า นี่มาดูตัวน็อต ต่างๆนะคะเม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมนะคะ แผงประตู ผู้โดยสารฝั่งหน้านะคะ นี่สวยเดิมมากตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถังเชื้อเพลิงนะคะ จะอยู่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ด้านหลังกันบ้างนะ ประตูบานเลื่อนต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ นี่ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมาก นี่เม็ดอาร์คกลมสวยน็อตต่างเดิมโรงงาน ตัวนี้ก็มีไฟนะคะ ที่ตัว ทางเดินขึ้นลงให้ด้วยนะคะ เป็นพลาสติกสวยๆเลยลูกค้าจ๋า นี่แผงประตูบานเลื่อนนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ใช้งานได้แบบปกติ เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของบอดี้ภายในนะคะคันนี้ สภาพภายในก็จะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะคะ4แถว นี่ 14 ที่นั่งสภาพสวยๆเข็มขัดนิรภัยมีมาให้ ใครที่ต้องการรถไปวิ่งงานหรือรับส่งนักเรียนหรือจะใช้ในครอบครัวตัวนี้ก็ได้เลยลูกค้าจ๋าสามารถนั่งได้หลายท่านนะคะ ตัวนี้ ตัวม่านบังแดดมีมาให้ทุกที่นั่งนะคะ ตัวลำโพงนะคะ ก็มีมาให้พร้อมนะคะ2จุด ตัวในส่วนของตัวแอร์ต่างๆ ไฟด้านบน ฝ้าด้านบน แอร์ด้านหลังนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติตัวนี้เรามีในส่วนของตัว ถังดับเพลิง ประแจแม่แรงหรือค้อนทุบกระจกระบบ safety มีมาให้พร้อมนะคะ ก่อนออกรถตัวนี้ ใครที่ชอบรถเดิมๆ สภาพสวยๆนะคะ มาจัดคันนี้ได้เลย ในส่วนของตัวรายละเอียดเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สวยเดิมลูกค้าจ๋านี่ เม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบนะคะ ตรงแผงประตูต่างๆ ลูกค้าจ๋าใครชอบรถสีขาวนะคะ เอาไปใช้วิ่งงานนะคะ หรือทำธุรกิจต่างๆนะคะ ได้หมดเลยตัวนี้ กระจกก็จากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะสำหรับบานด้านข้างตัวนี้นี่ตัวนี้ก็จากศูนย์โตโยต้ามาให้เช่นเดียวกัน ตัวนี้มีทางออกฉุกเฉินมาให้พร้อมนะคะ นี่สภาพตัวน้องสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ได้ปี 2019 ตัวล้อหลังนะคะ เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะคะ เป็นยางแม็กซีอย่างที่บอกนะคะ ปี 2024 ดอกยางหนา สภาพใช้งาน พร้อมวิ่งงานกันต่อยาวยาวๆไปเลยลูกค้าจ๋า นี่ตัวน้องสภาพสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวมาดูบอดี้ภายหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ด้านหลังไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย นี่ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้นะคะ ทั้ง2บานกันเลยลูกค้าจ๋าตัวสติกเกอร์นะ ตัวโครเมียมอักษรต่างๆนะโลโก้ ก็อยู่ครบนะคะ นี่ ด้านหลังต่างๆนะคะรถสวยเดิม ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ตัวกระจก ตัวปัดน้ำฝนตัวไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้กระจกบานหลังจากศูนย์โตโยต้ามาให้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปเปิดมาชมสภาพบอดี้ภายในกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะ ตัวน้องเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน 4 แถวนะคะ สภาพเดิมๆจากโชว์รูมป้ายแดงกันเลยจ้า ตัวนี้ในส่วนของตัวเม็ดอาร์ครายละเอียดนะคะ ฝั่งซ้ายสวยงามมากนะคะ เม็ดอาร์คหัวน็อตสวยเดิมลูกค้าจ๋า ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนมานะจ๊ะตัวนี้ในส่วนของตัวระบบโช้คต่างๆ ก็สามารถรองรับได้ 4 กิโลนะคะ 3-4 กิโลนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้พื้นด้านหลังนะคะ ก็สามารถวางสัมภาระอุปกรณ์กระเป๋าต่างๆได้นะคะ สภาพตัวเบาะก็ยังคงสวยนะลูกค้าเนาะ นี่ กว้างๆบอดี้ภายในนะคะ นี่เรามาดูในส่วนของตัวน็อตด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหัวน็อตสวยเดิมนะคะเม็ดอาร์คด้านหลังให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะดูรายละเอียดด้านหลัง ตัวนี้ด้านหลังก็จะมีม่านบังแดดมาให้นะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ก็สภาพสวยๆนะคะ แผงประตูต่างๆ นี่เปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะลูกค้าเนาะเปิดปิดใช้งานได้ง่าย นี่ สวยๆตัวรถนะคะ ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ รถก็ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะเคาะฟังสีได้เลยนะคะก๊อกก๊อกก๊อกนะคะ ลูกค้าจ๋า รถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้กระจก เดิมๆจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะนี่จากศูนย์โตโยต้ามาให้เช่นเดียวกันนะคะ รายละเอียดเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ด้านบนก็มีมาให้เห็นแบบเด่นชัด ตัวนี้มี ประตูทางออกฉุกเฉินมาให้นะคะ นี่ สวยๆนะคะ กระจกเดิมๆ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ตัวนี้ นี่ฝั่งคนขับก็กระจกเดิมนะคะ จากศูนย์โตโยต้ามาให้ เบ้ามือจับสีดำลูกค้าจ๋าแผงประตูนะคะฝั่งคนขับก็สภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ก็มีเม็ดอาร์คมาให้ ภายในนะคะนี่เป็นพลาสติกขึ้นรูปสวยๆ มีม่านบังแดดมาให้พร้อมนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนลูกค้าจ๋า ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ปรับออโต้นะคะ ฝั่งคนขับมีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้ ช่องใส่แก้วน้ำช่องใส่ขวดน้ำมีมาให้นะคะ กระจกมองข้างก็ปรับแบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมท สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบลูกค้าจ๋าหัวน็อตเดิมโรงงาน นี่ รถสวยงามมาก เดี๋ยวแป๊บให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ รายละเอียดตัวเม็ดอาร์คนะคะ นี่อาจจะมีร่องรอยนิดนึงนะลูกค้าเนาะนี่เม็ดอาร์คกลมสวย ให้เห็นเรียงรายกันไปเลยลูกค้าจ๋า นี่ ใครชอบแบบรถสวยๆเดิมๆไม่โดนมานะคะ ตัวนี้นี่เม็ดอาร์คแถบด้านบนก็ยังมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเบาะผ้าอย่างที่บอกนะคะ เป็นเบาะผ้า 14 ที่นั่งนะคะสภาพสวยๆ ตัวนี้ก็จะมีที่นั่งสำรองนะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะ ด้านหน้าก็มีมาให้หรือไม่มีผู้โดยสารก็สามารถใส่เก๊ะเก็บของอะไรต่างๆนะกระจุกกระจิกน่ารักได้หมดเลย ตัวนี้มี SRS Airbag ด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลขไมล์ แสนนิดๆเท่านั้นนะ ฟังก์ชันวิทยุต่างๆ ใช้งานได้ปกติเป็นเกียร์ธรรมดานะ ระบบแอร์ต่างๆ ฟังก์ชันแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ตัวนี้เราเซฟในส่วนของตัวเช็คระบบแอร์ต่างๆ เครื่องเสียงต่างๆ ก่อนออกรถมาให้นะคะ ในส่วนของตัวม่านบังแดดด้านหน้าก็มีมาให้ ตัวระบบไฟต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้นะ กระจกมองหลังไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว สภาพสวยเดิม เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของ ฝากระโปรงด้านหน้ากันต่อเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดด้านหน้านะคะต้องช่องใส่เชื้อเพลิงนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวน็อตกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้หัวน็อตเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าตรงแผงประตูนี่ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะตัวสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบด้วย นี่พื้นพรมด้านในนะคะ ด้านหน้าสวยๆเบรกมือใช้งานได้ปกติก่อนออกรถมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวล้อกันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้า ตัวนี้ก็อย่างที่บอกได้ยางแม็กซีฟนะคะ สภาพสวยๆดอกยางหนาปี 2024 ตัวนี้บอกได้เลยว่าสภาพตัวน้องสวยนะคะ ตัวล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมานะคะ นี่สวยๆเดิมๆยางต่างๆนะสภาพดอกหนาร่องลึกใช้งานกันแบบยาวไปเลย ลูกค้าจ๋าตัวกระจกอีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงสภาพสวยนะคะ สีเดิม สีดำนะคะ อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะคะขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะคะ ลูกค้า แต่สภาพยังโอเคอยู่นะลูกค้าเนาะตัวนี้ จัดราคาโปรพิเศษมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัว ฝากระโปรงด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ไปมาดูในส่วนของตัว ฝากระโปรงด้านหน้ากันต่อเลย หัวน็อตสวยนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนเลยตัวนี้ ก่อนออกรถแป๊บมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อย่างที่บอกนะ ตัว เปลี่ยนน้ำฝนนะคะ ตัวเช็ค ของเหลวต่างๆ ให้หมดเลยมอกตรวจเช็คได้นะคะ ตัวฝากระโปรงต่างๆนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คกลมสวย ซ้ายขวากลมสวยมีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็น็อตสวยเดิมนะคะ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานมากๆ ลูกค้าจ๋าใครสนใจตัวนี้บอกได้เลยนะคะก่อนออกรถมีการตรวจเช็ค 30 รายการจากช่างชำนาญการมาให้ สภาพยังเดิมยังสวยอยู่ลูกค้าจ๋า นี่ใครสนใจนะตัวนี้เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องหัวใจหลักกันเลยนะคะ ตัวนี้ห้องเครื่องจะอยู่ที่ ผู้โดยสารนะคะ ด้านหน้าลูกค้าจ๋า นี่ เปิดดูได้เลยนะลูกค้าเนาะ นี่ผลักแบบนี้ได้เลยนะคะ เราดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของตัวรถได้เลยพื้นพรมต่างๆ สวยเดิมนะคะ มีเก๊ะให้ด้วยนะคะ ด้านหน้ามีเก๊ะใส่ของนะคะ ใส่คู่มือ ต่างๆมาให้พร้อมนะคะ มี SR S Airbag ด้านหน้าให้นะคะ ตัวจับด้านหน้าก็มีมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้สภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะ นี่ก่อนออกรถไปมีการตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะ ตอนนี้มีโปรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆลูกค้าจ๋า ไม่มีเปลี่ยนเครื่องมาไม่มีทำเครื่องมานะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ตัว 3,000 นะคะ เม็ดอาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด ตัวนี้มีในส่วนของตัวแผงกันความร้อนมาให้พร้อมนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเช่นเดียวกันหัวน็อตต่างๆนะคะตัวนี้นี่ สภาพสวยงามมากนะคะ ตัวห้องเครื่องต่างๆ เปิดใช้งานได้นะ ตัวนี้ จะต้องเปิดในส่วนของตัวล็อกตรงนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยลูกค้าจ๋ามาดูแผ่นเพจกันต่อเลย ตัวนี้แผ่นเพจนะ ตัวนี้รถผลิตปี 2019 แผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้นะคะ 1KD FTV นะคะ เป็นรหัสเครื่องยนต์ น็อตต่างๆ สวยเดิมมาก ลูกค้าจ๋าตัวนี้ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักทายสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ เอาจะไปวิ่งรถวิ่งลงรับส่งนักเรียนนะคะ วิ่งโรงแรม วิ่งอิสระวิ่งทัวร์ต่างๆ ได้หมดเลยนะลูกค้าเนาะตัวนี้ ใช้งานได้ปกตินะคะ ได้ตัวน้องสภาพสวยๆเดิมๆด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของตัวรถตู้นะคะ High Season หน้า low หน้า high อยากจะได้รถไปวิ่งงานตัวนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ป้ายขาว ป้ายฟ้า ป้ายเหลืองได้นะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในส่วนของตัวรถตู้นะคะ commuter เครื่อง 3.0 GL คันนี้นะคะ ปี 2019 ค่าตัวน้องอยู่ในราคา 759,000 บาทเท่านั้น เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ผ่อนค่างวดเพียง 10,000 กว่าบาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดนะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากวันนี้แบบจัดโปรโมชั่นมาให้นะคะฟรียาวไปอีก 90 วัน จองเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีมาให้ด้วย 2 ครั้ง 20,000 กิโลมาพร้อมกับบัตร SRT Family Card มาให้ด้วย ใครที่ชื่นชอบนะคะสนใจตัวน้องก็สามารถติดต่อแป๊บมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611786999 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ติดต่อทักทายมาได้เลยนะลูกค้าเนาะใครที่สนใจรถตู้สภาพสวยๆ เป็นสีขาวนะตัวนี้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ พนักงานเงินเดือนพนักงานโรงแรม ลูกค้าสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ มีที่มารายได้ที่ชัดเจนนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมาให้ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นรถตู้สภาพเดิมๆ เกียร์ธรรมดา เบาะผ้า สวยๆ 14 ที่นั่งนะคะ ใครสนใจตัวนี้ก็สามารถทักทายสอบถามแป๊บมาได้เลย คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย